ทีมแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดอย่างทีมชาติไทยติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ไปถึง ห้า รายส่วนทีมชาติเวียดนามติด สี่ ราย เพจเฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการของศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง จากการมีเปิดให้แฟนบอลโหวตผ่านเว็บไซต์มีผู้เล่นทีมชาติไทยติดมาถึง ห้า คนจาก สิบเอ็ด คน ตามมาด้วยเวียดนาม สี่ คนมาเลเซีย และอินโดนีเซียทีมละ หนึ่ง คนทีมชาติไทยคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ เจ็ด สมัยจาก สิบสี่ ครั้งที่จัดแข่งขันโดยธีราทรบุญมาทันคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ขณะที่ธีรศิลป์แดงดาคว้าดาวซันโวร่วมกับเหงียนเตียนลินสรุปรายชื่อนักเตะทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริคคัพ สองพันยี่สิบสอง มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูดังวานลำ เวียดนาม กองหลังสัสลักไหประโคน กฤดดากาแมนไทย จอดีอามาดอินโดนีเซีย ดวนวานาเฮา เวียดนาม กองกลางสารัชอยู่เย็นธีราทรบุญมาทันไทย เหงียนฮงดุกเวียดนาม กองหน้าธีรศิลป์แดงดาไทย เหงียนเทียนลินเวียดนาม ไฟซานฮาลิมมาเลเซีย เดนิสอามาโตแม่ทัพค้างคาวไฟออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าลูกทีมของเขาจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือจงอางพยองในศึกไทยลีก เดนิสอามาโตแม่ทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ทีมในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าลูกทีมของเขาจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกในเกมลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามขอนแก่นสเตเดียม ทั้งนี้เดนิสอามาโตกล่าวว่า ในเกมนัดนี้เราหวังที่จะคว้าสามแต้มกลับถิ่นสุโขทัยและมั่นใจว่าทีมค้างคาวไฟจะทำได้สำเร็จส่วนเกมแข่งขันนัดเปิดฉากเลขสองที่พ่ายให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นไม่ทำให้ทัพนักเตะเสียความมั่นใจเนื่องจากตลอดเกมการแข่งขันระหว่างสุโขทัย เอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นทีมเรามีรูปเกมที่เล่นได้ดีมาและสกอร์จะขาดแต่รูปเกมไม่ได้เป็นแบบนั้น สำหรับการปรับตัวของนักเตะใหม่นั้นไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคเพราะในการคัดเลือกนักเตะเข้าเสริมทีมในเลขสองจำนวนสี่คนนั้นไม่ใช่การเปลี่ยนใหญ่อีกทั้งได้คัดเลือกผู้เล่นที่ตอบโจทย์ทีมและมีทัศนคติที่สามารถเข้ากันได้ดังนั้นการปรับจูนระหว่างนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ไม่มีความแตกต่างกันมาก ทีมขอนแก่นยูไนเต็ดที่ผลงานนัดที่ผ่านมาเก็บสามแต้มได้ไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้ต้องหวั่นไหวเพราะทีมไม่มีอะไรที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันแต่สุโขทัย เอฟ ซี จะเน้นการเล่นที่ไม่ประมาทเพื่อบรรลุเป้าหมายเอาสามแต้มมาฝากแฟนบอล และเป็นคะแนนสะสมให้ได้สามสิบแต้มก่อนถึงห้านัดสุดท้ายเพื่อให้ทีมไม่ต้องเจอภาวะไฟลนก้นหนีตกชั้นส่วนในเกมที่เปิดบ้านเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะแฟนบอลมาเต็มสนามและส่งเสียงเชียร์ที่เป็นพลังให้ผู้เล่นของทีมผลักดันการเล่นออกมาได้อย่างเยี่ยมยอด แต่ต้องขอโทษที่ไม่สามารถเก็บแต้มในบ้านได้อย่างไรก็ดีในเกมที่ต้องไปเยือนขอนแก่นนั้นอยากให้แฟนบอลตามไปสนับสนุนและส่งเสียงเชียร์ทัพค้างคาวไฟด้วย